ครับ ก่อนจะเล่นนะฮะเราต้องเช็คดูว่าแบตเตอรี่เราเรียบร้อย นะครับปิดฝาเรียบร้อยเพราะว่ามันอาจจะ ตกหล่นอยู่กลางอากาศได้ นะครับ โอเคครับผมจะบินลำแดงนี้ดูอีกสักทีนะครับ วันนี้จะบินแบบสวยๆช้าๆจะได้เห็นชัดๆว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะลงสวยๆขึ้นสวยๆให้ผู้ชมดูครับ แม่พระอาทิตย์เปิดพอดี Here we go. นิ่มมาก โอเคครับวันนี้ผมก็พยายามจะล่อนลงนะฮะแต่ยังไม่ลงนะครับ เพื่อให้เราเห็นว่าเราสามารถ control เขาได้ดี นะครับ เราจะบินกลับขึ้นไปใหม่นะครับ อันนี้ก็คือบินกับหัวกับหางครับ แบบช้าๆช้าๆ นี่ก็จะเป็นการตีลังกากลับมาหาผู้ชมครับ สวยๆหนึ่งครั้ง สักครั้งก็ได้ครับ โอเคเยี่ยมมากนี่ล่อนจะล่อนลงสวยๆครับ บนรันเวย์หรือแฟร์เวย์ของบูรพานะครับ ลูกล้อหลังต้องลงก่อนนะครับนิ่มมากเลย โอเคเดี๋ยวเขาจะมาหาเราฮะไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจะบังคับเหมือนเครื่องบินจริงนะครับ โอเค ปลอดภัยครับทุกคนสวัสดีครับ